บอกเลยว่า Gosell ทำถึงมาก วันนี้เราจะมาบอกจุดเด่นของระบบ Gosell เอาใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันค่ะ ต้องบอกเลยว่ายุคนี้ไม่มีใครขายของออนไลน์ช่องทางเดียวกันแล้วจริงไหม อย่างแม่ค้าหนึ่งคนก็มีการขายหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop Line Shopping และตัวช่วยเด็ดนั่นก็คือ Gosell ระบบที่สามารถจัดการคำสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์ได้ในระบบเดียวโดยที่ไม่ต้องสลับ Account ลดการผิดพลาดไม่ต้องกลัวออเดอร์ตกหล่น ระบบสามารถจัดการสต็อกโดยการนำข้อมูลสินค้าตัวเดียวกันในแต่ละร้านมาเชื่อมสต็อกเข้าไว้ด้วยกัน เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าจากร้านใดร้านหนึ่ง ระบบจะดึงคำสั่งซื้อเข้ามา และทำการตัดสต็อกในระบบ พร้อมอัปเดตจำนวนสินค้าคงเหลือไปยังช่องทางการขายแบบเรียลไทม์ฟีเจอร์ Go Chat หรือระบบรวมแชท เพราะเราได้รวมแชท Line Facebook Instagram ไว้ในที่เดียว ที่ให้ร้านค้าได้ตอบลูกค้าได้แบบไม่ต้องเปิดหลายหน้า ซึ่งในระบบรวมแชทจะแสดงโลโก้ว่าแชทนี้มาจากแพลตฟอร์มไหน แถมปิดการขายได้ในระบบทันที ฟีเจอร์ Upsell ช่วยอัพยอดขายของคุณมากขึ้น รวมไปถึงมีรายงานสรุปทุกยอดขาย เก็บข้อมูลสถิติหลายรูปแบบ รวมถึงรายงาน telesales แต่ละคนอย่างชัดเจน ฟีเจอร์ CRM Automation ระบบนัดหมายแจ้งเตือนอัตโนมัติ ที่ช่วยแจ้งเตือนการโทรหาลูกค้า และโทรออกอัตโนมัติ เราสามารถกำหนดชื่อหัวข้อที่เราต้องการให้โทรหาลูกค้า และกำหนดช่วงเวลาที่ต้องการโทรได้ นอกจากนี้เราก็มี sales page ให้คุณสร้างได้ไม่จำกัด บอกเลยว่า sales page ของเราสร้างง่ายด้วยระบบ Page Builder ครอบคลุมทุกการใช้งาน เพียงแค่ลาก วาง ทั้งการสร้างปุ่ม Call to Action และธีมหลากหลายที่สามารถปรับแต่งตามใจชอบ สามารถใช้โดเมนของตนเองได้เลย สร้างความน่าเชื่อถือให้กับ sales page ของคุณ ติดตั้ง Pixel ได้ทุกค่าย รองรับ Conversion API เก็บอีเวนต์ได้ละเอียดครบทุกจุด ทำโฆษณาได้ทุกแพลตฟอร์ม และยังรองรับการทำ SEO ให้ติดหน้าแรกของ Google ระบบ Gosell เรามีคอร์สสอนฟรี ไม่ว่าจะเป็นสอนยิง ad TikTok Conversion Facebook Conversion คอร์สสอนสร้าง sales page หรือการสอนใช้งานระบบ Gosell ตั้งแต่การสมัครสมาชิก และตั้งค่าร้านค้า ใช้งานระบบ CRM รวมไปถึงสอนเรื่องระบบรวมสต็อก เราสอนทั้งหมดนี้ฟรี ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ